สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของประโยชน์ต้นตะกูยักษ์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ตั้งแต่ เริ่มเข้าสู่วงการในเรื่องของการรับจ้างปลูกต้นตะกูยักษ์และก็จัดจำหน่ายต้นกล้าตะกูยักษ์ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ต้นตะกูยักษ์นะฮะที่เขาได้ตัดกันอันนี้เป็นแปลง ที่อำเภอปงนี่ปลูกเองนะฮะ ความโตตั้งเมตร ห้าสิบหกสิบเซนนะฮะ ตอนนี้เราก็ส่งไปที่ประเทศเวียดนามนะทางทางเวียดนามได้มาติดต่อซื้อเราไปเพื่อไปเทสในส่วนของ คุณภาพของไม้นะฮะ ว่ามีคุณสมบัติที่ดีหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะมีบางส่วนเราก็ตัดเองนะฮะ เพื่อนำมาใช้ในเรื่องของการแปรรูปนะฮะใช้งานนะฮะที่ ตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะฮะ ในส่วนของต้นนี้เราก็ได้ไปซื้อที่ ที่บ้านปินนะฮะอำเภอดอกคำใต้นะฮะ แล้วก็ ตัดเพื่อใช้ในการแปรรูปนะฮะอันนี้ก็ปลูกประมาณสักแปดปีนะฮะ ลักษณะของเนื้อไม้ก็ค่อนข้างดีนะฮะเนื้อไม้ค่อนข้างดีนะฮะ สามารถนำมาแปรรูปได้ใช้ประโยชน์ได้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เราจะเน้นในเรื่องของการนำการประยุกต์ใช้จริงนะฮะ เน้นข้อมูลเชิงประจักษ์นะฮะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นที่เริ่มต้นเนี่ยในส่วนของตะกูยักษ์เนี่ย เริ่มต้นเลยนะฮะก็จะมีการต่อต้านนู่นนี่นั่นและเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอันนี้เป็นภาพจากโรงงานจังหวัดนนทบุรีนะฮะ ก็นำต้นตะกูยักษ์มาใช้ในการทำเป็นไม้อัดนะฮะซึ่งจะเป็นการ แปรรูปที่อีกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกบางส่วนแล้วก็มาทำบ้านอันนี้อยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะฮะแล้วก็นำมาแปรรูปนะฮะทำเป็น ฝ้าเพดานแล้วก็ทาสีค่อนข้างสวยเป็นไม้เนื้อขาวสามารถ เอาสีต่างๆมาเป็นงานออกแบบดีไซน์นะฮะ ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ดูตามภาพดูขนาดลำต้นค่อนข้างใหญ่ใช้เวลาไม่นานในการที่จะปลูกแล้วก็ นำมาใช้งานนะฮะอันนี้เป็นภาพจริงนะฮะภาพจริงที่ที่เราได้ไปซื้อจากลูกค้าแล้วก็ตัดเองนะฮะอันนี้จะปลูกริมน้ำนะฮะ โตเร็วนะฮะโตเร็วเราก็ต้องดูในเรื่องของการปลูกพืชใดๆเราจะต้องรู้จักลักษณะธรรมชาติของพืชชนิดนั้นๆนะฮะ ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลอันนี้ก็ปลูกที่อำเภอปงนะฮะอำเภอปงอันนี้ก็เป็น ริมคันคลองหรือว่าเป็นเป็นลำเหมืองพวกนี้ต่างๆนะฮะปลูกประมาณสักเจ็ดปีนะฮะได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะใช้ได้นี่ปลูกเองนะฮะ ดูลักษณะลำต้นนะฮะ สามารถไปนำมาใช้เรื่องของการ เป็น แปรรูปธรรมดาเนี่ยนะที่ที่ตอนที่เราทำก็จะมาทำเป็น เป็นไม้กระดานธรรมดาแล้วก็ มาใช้ในเรื่องของ ทำ ฝ้าเพดานนะฮะซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆถ้าเกิดทางลูกค้านะสนใจ หรือว่ามีความสนใจอยากที่เป็นในเรื่องของสร้างบ้านที่เป็นเป็นไม้อย่างเงี้ยผมทางทีมงานจากการทดลองหรือว่าจากการทำงานตลอดระยะเวลาประมาณสักสิบ สิบสี่ปีที่ผ่านมาจากการที่เน้นแบบต้นตะกูยักษ์อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดทางลูกค้าอยากได้บ้านก็อาจจะปลูกสักห้าสิบต้นนะฮะ คิดว่าประมาณสักเจ็ดปีเราสามารถนำมาแปรรูปสร้างบ้าน ได้นะสามารถประหยัดงบประมาณได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะฮะแล้วก็ใช้ตะกูนะฮะมาแปรรูปก็มาทำในเรื่องของตกแต่งเป็นงานออกแบบนะฮะซึ่งมีสีสันสวยงามนะฮะสวยงามมากตัวนี้เป็นงานดีไซน์นะฮะงานดีไซน์ที่จริงไม้ต่างๆมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมฮะมีประโยชน์เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะฮะประยุกต์ใช้ได้ นะฮะทำบ้านพอใช้ได้สวยงามนะฮะ จากไม้ธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็มา มาตกแต่งเนาะมาออกแบบนะฮะจะเห็นได้ว่าในเรื่องของพวกต่างๆมันมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะ ซึ่งมันอยู่ที่เราจะประยุกต์ใช้นอกจากนี้นะยังทำไม้อัดใบเราก็ได้มีการทดลองใช้เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะฮะใช้ใบตะกูยักษ์นี่แหละซึ่งใบจะมีคุณสมบัติพิเศษมีสารชนิดหนึ่งนะฮะ แต่เราไม่ได้สอนเป็นสารอะไรแล้วก็ ใช้ทั้งหมดสามใบด้วยกันแล้วก็มาอัดเข้าเครื่องอัดนะฮะแล้วก็มาทำเป็นจาน ในปัจจุบันก็มีการพัฒนางานเรื่องของการงานออกแบบนะก็ใช้ตะกูยักษ์นะฮะมาทำเป็นออกแบบเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่เน้นงานฝีมือที่ขึ้นยกอีกระดับหนึ่งเป็นงานตกแต่ง ตัวนี้ก็จะบางโรงงานก็จะนำมาใช้ในส่วนของเป็นพัฒนาเป็น ไม้อัดนะฮะไม้อัดนะครับ มาพัฒนาจากต้นตะกูคุณภาพค่อนข้างดีมากเลยนะฮะจากการที่สอบถามทางด้านของผู้ประกอบการต่างๆนะฮะ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษตอนนี้ณเวลาตอนนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดมีตะกูยักษ์นะสามารถติดต่อเราได้นะฮะติดต่อเราได้ โทรสามารถท่านสามารถโทรมาที่ศูนย์ แปด หก สี่ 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 สอง สอง หก สามรับไม่อั้นนะสามารถส่งที่จังหวัดนนทบุรี ลำพูนแล้วก็ จังหวัดลำปางได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ